บทที่สองร้อยยี่สิบหก ซ่งกวนไม่คาดคิดว่าชายหนุ่มซึ่งก็คือถังลี่ น้องชายคนที่เจ็ดของเขายังคงไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนใจและยืนกรานที่จะทำร้ายซุนเย่ซวนและคนอื่นๆ เขารีบไปที่ถังลี่และต่อยเขาถังลี่เย้ยหยันและถอยหลังไปหนึ่งก้าว ชายสองคนที่อยู่รอบตัวเขาโจมตีซ่งกวนและต่อสู้กับเขา ซ่งกวนเพื่อเห็นแก่มิตรภาพของเราฉันจะให้ทางออกแก่คุณ ตราบใดที่คุณออกไปทันทีและหาสถานที่ที่จะเป็นเต่าตัวน้อยของคุณฉันจะแสร้งทำเป็นว่าไม่เคยพบคุณ ถังลี่พูดอย่างเย็นชาพูดว่า มิฉะนั้นอย่าตำหนิฉันที่ไม่แสดงความเคารพและให้คุณได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับพวกเขา น้องชายคนที่เจ็ดซ่งกวนอ้อนวอนในขณะที่ต่อสู้ทำไมคุณไม่เชื่อฉันคุณหนูเป็นคนดี คุณทำอย่างนี้กับเธอไม่ได้นายน้อยหมิงและนายน้อยเฟิงก็เป็นคนดีเช่นกัน แม้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาจะทำลายประเทศของเราเราก็ไม่สามารถตำหนิพวกเขาได้ เราเป็นทหารไม่ใช่ฆาตกรที่ไม่รู้จักสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณเป็นสุนัขของพวกเขาแน่นอนคุณสามารถพูดแทนพวกเขาได้ถังลี่พูดอย่างเย็นชา ความเกลียดชังในการทำลายล้างประเทศนั้นไม่สามารถคืนดีกันได้ อย่าพูดว่าพวกเขาเป็นลูกชายของชายชราสองคนนั้นถ้าพวกเขาเป็นคนธรรมดาฉันสามารถฆ่าพวกเขาได้ ตราบเท่าที่พวกเขาเป็นคนจากประเทศนี้พวกเขาทั้งหมดสมควรตาย แม้ว่าฉันจะไม่มีความสามารถที่จะฆ่าพวกเขาทั้งหมดแต่ฉันก็สามารถหาเงินได้มากที่สุด และตายอย่างแข็งแรงดีกว่าอยู่อย่างสมถะ นายท่านลูกน้องคนหนึ่งรีบวิ่งกลับมาจากหูเว่ยนายท่านสามพาคนมาที่นี่แล้ว ตกลงถังลี่ยิ้มด้วยความพึงพอใจเขาค่อนข้างมีความสามารถและก็ไม่เสียเปล่าที่ฉันจะเก็บเขาไว้ ในเมื่อมันมีประโยชน์เรามาพักกันเถอะซ่งกวนได้ยินว่าซุนเย่ซวนตกไปอยู่ในมือของถังลี่หัวใจของเขากระวนกระวายและทักษะมวยของเขาก็ยุ่งเหยิง ในพริบตาเขาแสดงข้อบกพร่องและถูกคู่ต่อสู้สองคนตรึงไว้ไม่สามารถขยับได้ ภูเขาชิงหยางหมู่บ้านซ่งเจีย ซุนเย่ซวนซุนหยวนเจียซุนหมิงซื่อซุนเย่ซือฟึงซีโม่และเหมิงจือเซียวถูกมัดขึ้นไปบนภูเขา ภูเขาชิงหยางเป็นชื่อของเทือกเขานี้หมู่บ้านซ่งเจียเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นโดยทหารของราชวงศ์ซ่งเอง พวกเขาเกิดเป็นชาวซ่งและตายเป็นผีซ่งแม้ว่าซ่งจะพ่ายแพ้และพินาศพวกเขายังคงเป็นวิญญาณของซ่ง หูเหวยก้าวเข้าไปในหมู่บ้านซ่งเจียพร้อมกับคนของเขาหมู่บ้านซ่งเจียอยู่ในสถานที่ที่เข้าถึงยาก และอันตรายหากมีใครต้องการจะโจมตีด้วยกำลังก็ไม่ง่ายเลยจริงๆมีภูเขาสูงอยู่ข้างหลัง พวกเขาสามารถไปล่าสัตว์บนภูเขาหรือปลูกพืชที่เชิงเขา และพวกเขาก็พัฒนาในช่วงเวลาสั้นๆ และมีอาวุธที่ทหารของราชวงศ์ซ่งได้รับจากที่ไหนไม่ทราบ พวกเขาค่อนข้างมีศักดิ์ศรีของคนในกองทัพโดยปกติ ซุนเย่ซวนและคนอื่นๆถูกพาตัวเข้ามาหูเหวยเฝ้าดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดและไม่อนุญาตให้พวกเขามองไปรอบๆ เมื่ออยู่บนภูเขาจงปิดตาพวกเขาผ้ายังไม่เปิดจนกว่าจะเข้ากระท่อม เกี่ยวกับการถูกจับกุมซุนเย่ซวนรู้สึกหดหู่ใจมากแม้แต่ละคนทรงพลังมาก แต่ไม่ว่าจะทรงพลังแค่ไหนก็เทียบไม่ได้กับการต่อสู้ในวงล้อมของพวกเขาหลังจากหมดเรี่ยวแรงแล้ว ก็ยังตกอยู่ในมือของพวกเขา นายท่านสามและนายท่านรองกลับมาแล้วเขาจับปลาตัวใหญ่ได้อีกสองสามตัวคราวนี้มีนักธุรกิจที่ร่ำรวยและพวกเขาทำเงินได้มากมายหนึ่งในผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาพูดอย่างตื่นเต้น นายท่านคนรองนำสิ่งของต่างๆมามากมายบอกว่ามันถูกนำกลับมาจากภูเขาเหยียนชี่ เราต้องไปที่ภูเขาเหยียนชี่ด้วยมันเป็นทางเดียวที่จะไปยังเมืองหลวง และผู้คนจากทุกแห่งจะต้องผ่านที่นั่นหากต้องการไปที่เมืองหลวง ซุนเย่ซวนและฟึงซีโม่มองหน้ากันฉันไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่มโจรที่นี่จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรบนภูเขาเหยียนชี่ กล่าวอีกในหนึ่งกลุ่มโจรบนภูเขาเหยียนชี่เป็นทหารของรัฐซ่งด้วยหูเหวยมองไปที่ซุนหยวนเจี๋ยและซุนหมิงซื่อและยิ้มอย่างมีชัยถึงคุณจะได้ยินตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ คุณหนีไม่ได้คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงรอคุณอยู่ที่นี่นั่นเป็นเพราะเมื่อฉันอยู่ในหมู่บ้านหูเจีย ตระกูลซุนของคุณได้รับเงินมากมายและคุณไม่ต้องการช่วยเหลือคนจนพวกเขาจะไม่อิจฉาได้อย่างไร ความอิจฉาริษยาของคนคนหนึ่งนั้นน่ากลัวมากกลุ่มโจรในภูเขาเหยียนชี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณซุนเย่ซวนกล่าวคุณต้องการทำอะไร คุณไม่คิดหรือว่าราชสำนักจะไม่ส่งกองกำลังมาล้อมและปราบปรามคุณเหรอ สถานที่ที่เราเลือกเป็นภูมิประเทศที่ง่ายต่อการป้องกันแต่ยากที่จะโจมตีถ้าพวกมันมา ตราบใดที่พวกเขาไม่กลัวความตายเจ้าจะมากี่คนก็ได้ตามต้องการ หูเหวยเย้ยหยันไม่ใช่ว่าพวกโง่จากราชสำนักไม่เคยมาที่นี่มาก่อนผลก็คืออาหารหมดผู้นำของเราคือแม่ทัพหน้าตัวจริง ตอนที่เขานำทัพออกรบไอ้พวกงี่เง่านั่นยังกอดผู้หญิงบนเตียง นายท่านสามนายใหญ่เรียกคุณไปพบโจรธรรมดาคนหนึ่งเข้ามาและพูด ขังพวกเขาไว้หูเหวยพูดกับชายคนนั้นถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากฉันห้ามใครมาเยี่ยมพวกเขา โดยเฉพาะผู้หญิงที่นี่ฉันต้องส่งมอบให้นายใหญ่ ตกลงโจรมองอย่างตะกลาตะกรามน้องสาวตระกูลซุนไช่กัวและอยู่เอ๋อที่พวกเขานำมาไช่กัวดูสวยงาม และหลังจากช่วงพักฟื้นนี้เธอก็อ่อนโยนมากขึ้นอยู่เอ๋อยังเล็กแต่เธอสวยโดยธรรมชาติ และเธอดูเหมือนเด็กตัวเล็กที่สวยงามเมื่อมองแวบแรก ในสถานที่นี้ที่ขาดผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เพิ่งโต แม้แต่หญิงชราก็ยังทำให้เกิดการต่อสู้ เฟิงซีโม่และเหมิงจือเซียวเงียบ ซุนเย่ซวนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาสงบเกินไปหรือไม่ หรือว่าการฝึกฝนและการศึกษาตั้งแต่เด็กทำให้พวกเขาไม่ประหม่าอะไรเลย พวกโจรไม่ได้แยกพวกเขาออกจากกันเพื่อประโยชน์ของพวกเขา หากพวกเขาถูกกักขังแยกกัน พวกเขาจะไม่รู้สถานการณ์ของกันและกัน ซึ่งจะยิ่งทำให้พวกเขาวิตกกังวลมากขึ้นไปอีก คนเกือบร้อยคนถูกขังไว้ในห้องใหญ่ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเหมิงจือเซียวและเฟิงซีโม่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก แต่มีผู้เสียชีวิตไม่มากนักตอนนี้เหลือ หกสิบแปด คนซ่งกวนนำคนมา สิบห้า คน และนอกจากซ่งกวนไม่อยู่ สิบห้า คนเหล่านี้ยังคงรอดชีวิต อย่างไรก็ตามมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม คน และอีก สิบสอง คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ซุนหมิงซื่อสงบลงหลังจากหวาดกลัว เธอจับมือของซุนเย่ซวนและซุนเย่ซือ โดยยืนข้างซุนหยวนเจีย และพูดด้วยสายตาที่แน่วแน่ เราจะออกไปอย่างมีชีวิตอย่างแน่นอน ในหมู่บ้านซ่งเจียในห้องขนาดใหญ่ ถังลี่นั่งบนบัลลังก์ของหัวหน้า มองดูผู้นำคนที่สองซ่งหรูอี้ และผู้นำคนที่สามหูเหวยเดินเข้ามาจากด้านนอก นายท่าน ซ่งหรูอี้และหูเหวยทำความเคารพพร้อมกัน สายตาของถังลี่จ้องไปที่หูเหวย เมื่อหูเหวยไปที่หมู่บ้านซ่งเจีย เขายังคงเป็นชาวนาธรรมดา นอกเหนือจากการเป็นศัตรูมากกว่าผู้ชายทั่วไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาไม่รู้ศิลปะการต่อสู้ศิลปะแห่งสงครามนับประสาอะไรกับวิธีการฆ่า อย่างไรก็ตาม เขาแนะนำตัวเองและยืนยันที่จะเข้าร่วมกับหมู่บ้านซ่งเจียในฐานะโจร ทีแรกก็ไม่อยากสนใจ แต่พอเห็นแววตามุ่งมั่นและประทับใจที่เขาพูดว่า ฉันรู้ทุกอย่างที่นี่ เขาจึงรับเขาไว้และปล่อยให้เขาเป็นโจรชั้นต่ำไปเที่ยวกับคนอื่นๆทำภารกิจทุกวัน ในครึ่งเดือนหูเหวยใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนในการทำให้เขาดูแตกต่าง เขาไม่เคยฆ่าใครมาก่อน แต่ตอนนี้เขาฆ่าคนเหมือนติดยาเสพติด และวิธีการของเขาดีกว่าคนที่ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน การเก็บเกี่ยวครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง บันทึกชัดเจนหรือไม่ ถังลี่พูดขณะที่นั่งอย่างเกียจคร้าน หูเหวยกล่าวด้วยความเคารพ ปลาที่จับได้ในครั้งนี้ไม่เล็ก ลูกชายขุนนางสองคนนั้นเป็นลูกชายของอัครเสนาบดีและราชครู และพวกเขาทั้งคู่มีตั๋วเงินจำนวนมาก ครั้งนี้มีเก้าคนในกลุ่มของพวกเขามามากกว่าสิบสองตัวและข้าวของมากมายนับไม่ถ้วน ตามสถิติของนักบัญชีของเราหากเปลี่ยนเป็นเงินมันควรจะมีค่ามากกว่าหนึ่งแสนตำลึง ตั๋วแลกเงินของชายหนุ่มทั้งสองรวมกันเป็นสองแสนตำลึง เงินที่เก็บเกี่ยวได้นั้นมากถึงสามแสนตำลึง สำหรับสมาชิกของตระกูลซุนหัวหน้าจะต้องไม่ประมาทตระกูลนี้ โอ้หัวหน้ารู้ว่าคุณเคยมีปัญหากับพวกเขาฉันเข้าใจว่าคุณต้องการลงโทษพวกเขา ครอบครัวชาวนาทำอะไรได้บ้างอย่าพยายามหลอกลวงหัวหน้าถังลี่พูดอย่างเย็นชา หัวหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เคยโกหกตระกูลซุนเป็นตระกูลชาวนา แต่ซุนเย่ซวนลูกสาวของพวกเขาเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ตระกูลซุนได้เปลี่ยนจากตระกูลชาวนายากจนเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยพร้อมทาสบ้านและที่ดิน ครอบครัวของเธอและนายน้อยทั้งสองคนมีการติดต่อทางธุรกิจกับเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงมีการติดต่ออย่างใกล้ชิดซุนเจียเสี่ยวจี และบ้านขนมที่บริหารโดยตระกูลซุนเป็นแหล่งทำเงินและพวกเขาได้รับเงินมากกว่าหนึ่งร้อยตำลึงทุกวัน ในตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้เงิน สามหมื่น ตำลึงซึ่งถูกพบในทรัพย์สินของตระกูลซุน คุณต้องรู้ว่านายน้อยสองคนมีเงินคนละหนึ่งแสนตำลึงเท่านั้นและครอบครัวของพวกเขามีเงิน สามหมื่น ตำลึงอยู่กับพวกเขา คุณพูดถูกตระกูลซุนมีทักษะบางอย่างถังลี่พูดอย่างลึกซึ้งหัวหน้าสนใจหญิงสาวในตระกูลซุนคนนั้น ฉันอยากจะดูว่ามีผู้หญิงกี่คนที่สามารถทำให้ซ่งกวนภักดีได้ ซ่งกวนเป็นแม่ทัพฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปราบเขาในตอนนั้น ถ้าฉันไม่มีทักษะใดๆฉันก็ไม่สามารถปราบซ่งกวนได้ นายท่านต้องการอะไรหูเหวยมองไปที่ถังลี่อย่างระมัดระวัง ถังลี่อยู่ในวัยยี่สิบปีและดูอ่อนโยนแต่เขาเป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมจริงๆครั้งล่าสุดที่ชายชราผู้มั่งคั่งถูกจับถังลี่ขอให้เขาเขียนจดหมายถึงญาติของเขาและนำเงินมาไถ่ตัวเขา โดยไม่คาดคิดลูกชายของชายชรานำเจ้าหน้าที่และทหารมา ดังนั้นถังลี่จึงสับชายชราเป็นชิ้นๆและส่งพวกเขาไปที่บ้านของพวกเขาจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ลืมเสียงกรีดร้องของชายชรา นายท่านรองสถานการณ์ที่ภูเขาเหยียนชี่เป็นอย่างไรบ้างถังลี่ไม่ตอบหูเว่ย แต่ถามซ่งหรูอี้นายท่านรองที่อยู่ข้างๆ สถานที่ของแม่ทัพฉีราบรื่นมาก ซ่งหรูอี้เป็นชายร่างสูงที่มีท่าทางหยาบกระด้างซึ่งไม่เข้ากับชื่อของเขาเลย เขาให้ความมั่นใจกับคุณว่าเขามีคนที่จะเล่นกับเขาทุกวันและชีวิตจะไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าถ้าเราไม่สามารถป้องกันที่นี่ได้เราจะถอยกลับไปหาเขา อย่างไรก็ตามกองทัพจักรวรรดิเป็นมังสวิรัติและพวกเขาไม่สามารถเขย่าเราได้เลย กองทัพของโอหยางชิงเย่ไม่ใช่มังสวิรัติตอนนี้เขากำลังรักษาชายแดนพร้อมกับเพชฌฆาตฆ่าทหารจากประเทศอื่นถ้าเขาอยู่ที่นี่เราคงได้ไปพบพี่น้องของเราที่ตายอย่างเปล่าประโยชน์ในสนามรบแล้วถังลี่เย้ยหยัน อย่างไรก็ตามถ้าเขาไม่กลับมาแม่ทัพและศัตรูคนอื่นๆจะไม่สามารถแตะต้องเราได้ เราแค่สนุกกับเกมการฆ่าของเราที่นี่ แม่ทัพฉียังส่งเสื้อหนาวมาให้พวกเรา เขาเพิ่งปล้นพ่อค้าฝ้ายและมีเสื้อผ้าฝ้ายมากมาย ปีนี้ทุกคนจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหนาวเย็น ซ่งหรูอี้พูดว่า ฉันเพิ่งมาประเทศนี้เมื่อปีที่แล้วและฉันก็ยังเป็นนักโทษอยู่เลย อย่าว่าแต่เสื้อผ้าฝ้าย แม้แต่รองเท้าสักคู่ก็ไม่มี พี่น้องของเราหลายคนไม่ได้ตายในสนามรบ แต่ไปตายในดินแดนของศัตรู อย่าไปพูดถึงมันเลย ถังลี่พูดอย่างเย็นชา แทนที่จะบ่นว่าเมื่อก่อนเคยทุกข์ยากเพียงใด ดีกว่าที่จะคิดว่าพวกเขาจะทุกข์ยากเพียงใดในอนาคต ลูกชายของชายชราเฟิงและชายชราหมิงอยู่ในกำมือของพวกเรา และเรามีเครื่องมือในการต่อรองมากมาย เก็บสองคนนี้ไว้ก่อนเราฆ่าเขาไม่ได้ ต่อให้อยากให้พวกเขาตายก็ต้องเล่นให้พอ ส่วนตระกูลซุนที่อยู่ด้วย ฉันได้ยินมาว่ามีสาวงามในตระกูลซุน ซ่งหรูอี้มองไปที่ถังลี่อย่างตื่นเต้น พี่น้องอดกลั้นกันมานานแล้ว